สวัสดีค่ะทุกคน 大家好 เจอกับครูโน้ตอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เนี่ยขออนุญาตทำเพิ่มขึ้นมาเนื่องจากว่าบทที่แล้วเนี่ยครูรู้สึกว่ามันขาดหายและตกหล่นอะไรบางอย่างไปนะคะ เออขอเพิ่มเติมจากคลิปที่เป็นคำศัพท์นะคะ คลิปนี้เนี่ยครูโน้ตจะมาอธิบายเพิ่มในเรื่องของ课文课文นะคะ หรือว่าบทสนทนาหรือว่าบทอ่านประจำบทนั่นเองนะคะ ซึ่งในแต่ละบทเนี่ยก็จะมี课文ทั้งหมด สี่课文ด้วยกัน有四个课文นะคะ โอเคค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่课文一课文一นะคะ课文一นี้นะคะ เด็กๆดูตัวหนังสือสีส้มนะลูกนะคะ ตัวหนังสือสีส้มเขาบอกว่า在运动场在运动场运动场ก็คือสนามกีฬานั่นเองนะคะ เรามาดูว่า A กับ B คุยอะไรกัน A พูดว่า你很少生病你很少生病เห็นไหมคะ เหมือนในตัวอย่างคำศัพท์ครูโน้ตเลย你很少生病ก็คือคุณเนี่ยไม่ค่อยป่วยเลยนะ คุณป่วยอ่าคุณป่วยน้อยมากเลยนะคะ是不是喜欢运动是不是喜欢运动เป็นเพราะว่าคุณเนี่ยชอบออกกำลังชอบเล่นกีฬาใช่ไหมนะคะ运动ก็คือเล่นกีฬาเนาะคุณชอบเล่นกีฬาใช่ไหม B ตอบว่า是啊是啊是啊ก็คือใช่แล้วใช่แล้วนะคะอ่ะ我每天早上都要出去跑步我每天早上都要出去跑步ในทุกๆวันเนี่ยตอนเช้าฉันจะต้องออกไปวิ่งนะคะทุกวันเลย A ก็เลยพูดต่อถามต่อว่า你每天几点起床你每天几点起床คุณตื่นนอนตอนกี่โมงหรอในทุกๆวันนะคะ B ก็เลยตอบว่า我每天六点起床我每天六点起床ฉันตื่นนอนนะคะ ตอนเช้าเนี่ยทุกวันตอนหกอ่ะเรามาฟังบทสนทนาเต็มๆกันอีกรอบหนึ่งค่ะ A 你很少生病是不是喜欢运动 B 是啊我每天早上都要出去跑步 A 你每天几点起床 B 我每天六点起床ต่อไปนะคะ课文二课文二课文ที่สองนะคะ เด็กๆดูตัวหนังสือสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ在医院在医院ก็คืออยู่ที่医院คือ hospital นะคะ โรงพยาบาลนั่นเองอ่ะบทสนทนานี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลมาดูว่า A กับ B คุยอะไรกันนะคะ A พูดว่า吃药了吗吃药了吗กินยาแล้วหรือยังนะคะ กินยาแล้วหรือยัง现在身体怎么样现在身体怎么样现在หมายความว่าตอนนี้หรือปัจจุบันนี้นะคะ身体怎么样ร่างกายหรือสุขภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ B ก็เลยตอบว่า吃了กินแล้ว现在好多了现在好多了ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วนะคะ เด็กๆดูคำว่าตัวนะลูกสังเกตคำว่าตัวตัวนี้เนี่ยนะคะ ดิ้นได้เยอะมาก เอ่อมันแปลว่าเยอะ แปลว่าจำนวนมาก ในขณะเดียวกันเนี่ย พอตัวตามด้วย adjective adjective นะคะ มันก็จะเป็นคำถาม เป็นการถามว่า adjective นั้นมากแค่ไหนนะคะ เช่น ตัวหมางยุ่งมากแค่ไหนอ่ะนะคะ ตัวเกาสูงมากแค่ไหน สูงเท่าไหร่ ในที่นี้นะคะเขามาอยู่หลังนะคะคำ adjective คือคำว่าหาว เพราะฉะนั้นตัวนี้จะมาขยายความนะคะ 好多了แปลว่าดีขึ้นเยอะมากแล้วนะคะ ดีขึ้นเยอะมากแล้ว A ถามต่อค่ะ A ถามว่า什么时候能出院เห็นไหมคะ什么时候เป็นการถามเวลาว่า when เมื่อไหร่ เมื่อไหร่คุณจะสามารถออกจากโรงพยาบาลได้หรอ B ก็เลยตอบว่า医生说下个星期医生说下个星期医生คือคุณหมอนะคะเด็กๆ คุณหมอบอกว่านะคะ医生说คุณหมอบอกว่า下个星期ก็คือสัปดาห์ต่อไปหรือว่าสัปดาห์หน้านะคะ ก็จะสามารถออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว เรามาฟังบทสนทนาเต็มๆกันอีกรอบหนึ่งนะคะ A 吃药了吗？现在身体怎么样？ B 吃了，现在好多了。 A 什么时候能出院？ B 医生说下个星期。เอาละค่ะมาต่อกันที่课文三课文三นะคะ บทที่สามนะคะเด็กๆดูที่ตัวหนังสือนี้ก่อนนะคะ在操场นะคะ操场ก็คืออยู่ที่สนามกีฬาเหมือนกันนะคะ操场ก็คือสนามกีฬาเหมือนกัน ทีนี้ A กับ B คุยอะไรกันที่สนามกีฬานะคะ A พูดว่า大卫今年多大大卫今年多大大卫เนี่ยปีนี้今年นะคะ ตัวต้าเป็นการถามอายุเห็นไหมคะ ตัวต้าเป็นการถามอายุก็คือ ปีนี้เนี่ยต้าเว่ยอายุเท่าไหร่หรอนะคะ B ก็เลยตอบว่า二十多岁二十多岁ยี่สิบกว่าปี เห็นไหมคะเด็กๆ การใช้ตัวของบทที่แล้วนะคะอ่า二十多岁ยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ อายุ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว แต่ไม่ได้ระบุว่า ยี่สิบ เท่าไหร่แล้วนะคะ อาจจะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด อะไรเงี้ยนะคะ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว แต่ยังไม่ถึง สามสิบ แน่นอน ยี่สิบ กว่าปี二十多岁ละ A ก็เลยถามต่อว่า他多高นี่นะคะ他多高เขาสูงเท่าไหร่ เห็นไหมคะ ตัวเกาสูงเท่าไหร่ B บอกว่า一米八几อ่า一米八几เด็กๆขาเวลาบอกส่วนสูงนะคะในภาษาจีน 米เนี่ยแปลว่าเมตร ถูกต้องไหมคะ 米แปลว่าเมตร เพราะฉะนั้น一米คือหนึ่งเมตร ทีนี้เขาบอกว่า一米八คือหนึ่งเมตรแปด แปดในที่นี้คือแปดสิบนะคะเด็กๆ ถ้าเขาบอกว่า一米八หมายความหนึ่งเมตรแปดสิบนะคะเซนติเมตร อืมนะคะ一米八一米八ก็คือ หนึ่ง เมตรกับอีก แปดสิบ เซนติเมตรนั่นเอง ทีนี้บอกดันประโยคนี้ดันมีคำว่าจีเข้ามานะคะ จีก็แปลว่า อีกนิดนึงใช่ไหมกว่ากว่าใช่ไหมคะ กว่ากว่าอาจจะเป็น一米八十一一米八十二นะคะ一米八十三一米八十五นะคะ แต่ว่าต้องไม่ถึง เก้าสิบ นะคะ เป็น หนึ่ง เมตร แปดสิบ เซนที่ไม่ถึง เก้าสิบ แต่เป็นอาจจะเป็น แปดสิบห้า แปดสิบสาม นะคะ เพราะฉะนั้น一米八几ในที่นี้ก็จะหมายความว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าเซนติเมตรนั่นเอง หนึ่ง เมตรกับอีก แปดสิบ กว่าเซนติเมตรนะคะ แต่ว่า แปดสิบ เท่าไหร่ไม่แน่ใจเนาะนะคะ นี่คือการบอกส่วนสูงนะคะ一米八几แปลว่าประมาณว่า หนึ่ง เมตรกับอีก แปดสิบ กว่าเซนติเมตรนั่นเอง A ถามต่อค่ะ你怎么知道这么多呀你怎么知道这么多แปลว่าคุณรู้เยอะขนาดนี้ได้ยังไงนะคะ คุณรู้เยอะขนาดนี้ได้ยังไง B ก็เลยตอบว่า อ๋อ他是我同学他是我同学他ในที่นี้ก็คือต้าเว่ยนะเด็กๆนะคะ เพราะว่าเขากำลังพูดถึงต้าเว่ยอยู่นะคะต้าเว่ย是我的同学ก็คือเขาเป็นเพื่อนร่วมชั้นของฉันนั่นเองนะคะ ก็เลยรู้ข้อมูลของต้าเว่ยเยอะนะคะ โอเคค่ะ เรามาฟังบทสนทนาเต็มๆอีกรอบหนึ่ง A 大卫今年多大 B 二十多岁 A 他多高 B 一米八几 A 你怎么知道这么多啊 B 他是我同学โอเคค่ะ 课文สุดท้ายนะคะ 课文ที่สี่第四个课文นะคะ สถานที่ที่เขาคุยกันก็คือ在房间เห็นไหมฮะ在房间ก็คืออยู่ที่ห้องหรืออยู่ในห้องนั่นเอง มาดูค่ะว่า A กับ B คุยอะไรกัน A พูดว่า张老师星期六也不休息啊นะคะ张老师เนี่ยแม้ว่าจะเป็น星期六ก็คือวันเสาร์เนาะ Saturday 也不休息啊ก็ไม่ได้พักผ่อนเลยเหรอนะคะ เป็นคำถามนะ张老师เนี่ยซิเอ่อวันเสาร์เราก็ยังไม่ได้พักผ่อนเหรอ B ก็เลยตอบว่า是啊是啊ใช่แล้ว他这几天很忙他这几天很忙เห็นไหมคะ ช่วงไม่กี่วันมานี้เนี่ยเขายุ่งมากนะคะ没有时间休息ไม่มีเวลาพักผ่อน没有时间休息ไม่มีเวลาพักผ่อน A ก็เลยถามต่อว่า那会很累吧那会很累吧 A บอกว่า งั้นเขาก็คงเหนื่อยมากแน่ๆคำว่าเลยนะคะเลยตัวนี้แปลว่า เหนื่อยนะคะเด็กๆเลยแปลว่าเหนื่อย那他会很累吧เขาต้องเหนื่อยมากแน่ๆเลย B ก็เลยตอบว่า他每天回来都很累他每天回来都很累ในทุกๆวันที่เขา回来ก็คือกลับมาเนาะ เวลาเขากลับมาอาจจะกลับบ้านนะคะ กลับมาบ้านอะไรเงี้ย ก็จะเหนื่อยมากๆเลยแหละ ถ้า每天回来都很累ทุกวันที่เขากลับมาก็จะ เหนื่อยมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาฟังบทสนทนาเต็มๆอีกรอบหนึ่งค่ะ A 张老师星期六也不休息啊。 B 是啊，他这几天很忙，没有时间休息。 A 那会很累吧？ B 他每天回来都很累。เอาละค่ะเด็กๆ และนี่คือ课文ทั้ง สี่ บทประจำบทนี้นะคะ คุณครูก็หวังว่านะคะพวกเราจะได้ไปอ่าน课文ล่วงหน้านะคะ ก่อนที่จะมาเข้าบทเรียนนะคะ ซึ่งบทเรียนวันนี้เนี่ยไม่ยากเลยนะคะคำศัพท์ก็ไม่เยอะ แล้วก็课文ก็เข้าใจได้ง่ายมากสั้นๆนะคะ ง่ายๆได้ใจความ ยังไงก็ฝากเด็กๆนะคะ ไปดูคลิปคำศัพท์ก่อนหน้านี้ด้วย แล้วก็มาอ่าน课文มาเรียนคู่课文ตามครูโน้ตนะคะ จะได้เข้าใจวิธีการใช้มากยิ่งขึ้น ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ดูคลิปครูโน้ตก่อนที่จะเข้าคลาสนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลาสเรียนอีกทีสำหรับบทที่สอง第二课ค่ะ再见，谢谢，谢谢大家，再见。